บ้านสไตล์ญี่ปุ่นวันนี้
เอ๊ะเอ๊ะหมายความว่ายังไงคะเนี่ย
บ้านสำหรับวันนี้ดูเหมือนแตกออกเป็นสองเสี่ยงเลยนี่
เอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ
ชักน่าสนใจแล้วสิคงต้องมีที่มาแน่ๆล่ะ
โอ้โห ว้าว ดูล้ำสมัยด้วยนะคะ
ก็เพราะว่ามีความล้ำสมัยสิ่งของต่างๆดูบิดเบี้ยวไปหมดเลยเนาะ
แหมห้องครัวก็วางแนวเฉียงด้วย
ใช่ที่ว่ามาเนี่ยทำไมต้องแยกเป็นสองส่วนล่ะ
ผ่าแยกออกเป็นสองส่วนเชื่อมต่อกันนั้น ประโยชน์ที่ได้รับคือแสง และที่เห็นได้ชัดคือเป็นบ้านที่ตกแต่งประยุกต์เพื่อการลดต้นทุน ในเช้าวันหยุดจะเห็นผู้คนถือหนังสือพิมพ์มือเดียวมารวมกันอยู่ในที่แห่งหนึ่ง ที่นี่คือสนามแข่งม้าฮันชินจังหวัดเฮียวโก
โมกุโมกุพาคุพาคุโอ้ยชื่อน่ารักดีจังเลยอ่ะโอ้ดูเหมือนอยู่ๆเสียงเพลงก็ดังขึ้นมาด้วยอ่ะ
ภายในพื้นที่ของสนามแข่งม้าไม่ได้มีแต่เพียงแค่ผู้ใหญ่เท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเสียงดังเซ็งแซ่ของพวกเด็กๆ
สวัสดีค่ะยินดีที่รู้จักนะคะ
อ๋อยินดีที่รู้จักนะครับยินดีครับ
ค่ะว่าแต่ที่อยู่ด้านข้างของสนามม้าเนี่ยมีที่เล่นของเด็กๆด้วยเหรอคะ
ฮะ ครับ
อ๋อค่ะ ก็มากันอยู่บ่อยๆนะคะ
โอ
เขาช้อบมาที่นี่
มากันประจำเลยอะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่คาดคิดเหมือนกัน สวัสดีจ้าชื่ออะไร
อิโนอุเอะรินกะ
เออรินกะจังกี่
อืม
ห้าขวบค่ะ
ขวบ โอ้ห้าขวบเลยดูเชื่อมั่นดีจังเลย
ส่วนคนนี้ก็ชื่อว่านีนะครับ
โอ้นี่นะจังนะคะ
เจ็ดเดือนได้เจ็ดเดือนแล้วใช่ไหมอืมเจ็ดเดือนแล้วครับ
โอ้เจ็ดเดือน <laughs>
<chuckles>
เมืองนิชิโนมิยะจังหวัดเฮียวโก เมื่อปีก่อน คุณอิเนอุเอะได้สร้างบ้านขึ้นที่ย่านที่พักอาศัยไม่ไกลจากแม่น้ำมุโกคาวะ
ย่านที่พักอาศัยสินะคะ
ใช่ครับใช่แล้วครับก็ที่นี่แหละครับลองดูสิครับ
อืม โอ้ที่นี่เหรอคะ
นี่ครับ ครับ
ว้าวสีขาวล้วนเลยอะ
ใช่สิครับขาวเลยครับ
โอ้ขาวไปหมดเลยนะคะแต่ก็ยังเหมือนกับกล่องด้วยอะกล่องสีขาว
อืม อ๋อครับ ครับ
<chuckles>
เป็นกำแพงอลูมิเนียมสีขาวที่ไม่มีหน้าต่างเลยแม้แต่บานเดียว ที่เห็นเป็นช่องเปิดกว้างอยู่คือโรงรถและทางเข้าเท่านั้น
อืม
โอ้ที่เห็นอยู่ด้านโน้นก็คือบ้านข้างๆงั้นเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่หรอกครับบ้านผมด้วยครับบ้านผมก็ใช่ด้วยอะนะครับใช่ใช่ครับ
โอ้แต่ว่าเป็นหลังแยกออกไปเลยนี่นา
ก็ใช่ครับมันก็มีช่องว่างอ่าคั่นเอาไว้นะครับ
โอ้แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะคะ
ครับ อืม
พอเดินเข้าไปดูที่ด้านข้างของบ้านเนี่ยโอ้ทำไมเป็นแบบนี้อะโอ้ เอ๊ะ
หือ
โอ้ ดูเหมือนจะแยกตรงกลางออกไปสองส่วนเลยอะ
คือมันเหมือนกับการผ่าแล้วก็มาประกบกันอีกทีครับ
ที่จริงแล้วกล่องสีขาวนี้จะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ทำไมถึงกลายเป็นรูปร่างแบบนี้ได้ล่ะ เดี๋ยวเราไปพบคำตอบกันค่ะ หลังจากที่แต่งงาน คุณอิโนอุเอะอาศัยอยู่บ้านเช่า และได้หาที่ดินแถวนิชิโนมิยะ ซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเพื่อลูกๆ และพบเข้ากับที่ดินแปลงหัวมุมย่านที่พักอาศัย ที่ดินแปลงหัวมุมนั้นโดยทั่วไปแล้วถือว่าเป็นพื้นที่ที่ดี แต่ว่าถูกปิดกั้นโดยเพื่อนบ้านทางทิศใต้และทิศตะวันตก ในทางกลับกันทางทิศเหนือและทิศตะวันออกจะหันหน้าออกหาถนน ซึ่งจะมีผู้คนเดินผ่านไปมามากเกินความคาดหมาย และต้องเผชิญกับสายตาของสาธารณชน
ครับ ใช่ ใช่ครับ นี่แหละคือ
ก็บ้านด้านหน้าที่กำลังทำด้านหน้าก็เป็นบ้านเช่าเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
เดิมทีด้านหน้าบ้านจะเป็นถนน ก็ต้องใช้ม่านปิดไว้ตลอดทั้งวัน
เพราะกังวลกับสายตาผู้คนจึงไม่สามารถสร้างให้มีหน้าต่างได้ เพราะฉะนั้นก็เลยมาคิดว่าจะหาทางให้แสงเข้าได้ตรงไหนบ้าง สถาปนิกจึงเสนอไอเดียที่น่าประหลาดใจนี้มาให้ นั่นก็คือการผ่ากลางบ้านออกเป็นสองส่วน เพื่อช่วยให้มีแสงส่องเข้ามาที่กลางบ้าน เป็นแนวคิดที่ไม่ค่อยพบเห็นที่ไหนนัก ตึกทางเหนือและใต้นั้นถูกเชื่อมด้วยทางที่คล้ายสะพาน แต่เส้นทางนั้นกลับไม่ได้เป็นเส้นทางตรง แต่เป็นแนวเฉียง บ้านหลังนี้รูปทรงจึงแปลกตาด้วยทรงเฉียง ทรงเฉียง และทรงเฉียง แต่ก็สร้างได้สมกับเป็นพื้นที่ที่ใช้ชีวิตได้ในแบบสะดวกสบาย
งั้นก็เชิญเลยนะคะข้าง
ครับ
อ๋อ
ในค่ะ เชิญค่ะ
ได้เหรอคะ ขออนุญาตนะคะโอ้
อ๋อค่ะ
โอ้โฮ อุ๊ยข้างในนี่ก็เป็นสีขาวล้วนเหมือนกันน่ะ
แน่นอนครับ เป็นสีขาวทั้งหมดเลยครับ สีขาว
ว้าว
ครับ
แสงจะเข้ามาจากส่วนที่เป็นกระจกเชื่อมต่อระหว่างตึกสองตึก จากภายนอกรอบๆนั้นจะมองไม่เห็นหน้าต่าง จนไม่คาดคิดว่าจะมีความสว่างได้
โอ้โฮที่บันไดเนี่ย
ครับ
โอ้ตรงส่วนนี้ ส่วนที่อยู่ระหว่างตึกสองตึกใช่ไหมล่ะคะ
อือฮึ ๆ ครับ
โอ้นี่เอง
บ้านหลังนี้ค่อนข้างมีความซับซ้อน ลองมามองโครงสร้างโดยรวมดูกัน แบ่งออกเป็นสองตึกทางทิศเหนือและทิศใต้ และจะมีบันไดเชื่อมต่ออยู่สามช่วงตามภาพ บันไดที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้คือส่วนนี้
พอขึ้นมาแล้ว
อืม
โอ้โอ๊ยนั่นนี่ เจอเข้ากับรินจังเป็นโต๊ะยาวเลยอะ
อ๋อ ใช่แล้วครับคือ ที่นี่ก็
ดูสิคะ
ต้องบอกว่าจะเป็นเหมือนกับห้องเด็กอะนะครับ เป็นห้องเด็กครับ
โอ้มองตรงขึ้นไปเนี่ยเห็นได้เลยด้วยอะ
ใช่ครับ ก็
เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงระหว่างช่วงบันไดขึ้นไปยังห้องนั่งเล่น
นี่แหละครับ
ถูกออกแบบเป็นห้องเด็กโดยไม่มีผนังกั้น
เวลาที่ผมกลับมาก็สามารถที่จะมองเห็นพวกเด็ก ๆ ได้ตลอดเลยครับ
โอ้เพราะว่ายังไงก็ต้องผ่านขึ้นไปทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อแน่นอนครับ ใช่เลยครับใช่ใช่ครับ
โอ้ดูเหมือนนี่นะคะโอ้ตรงนี้จะติดเป็นม่านด้วยอะ
เอ่อตรงนี้
โอ้ ตรงนี้ก็โอ้
ครับ แหวกดูได้ครับ
อุ๊ย
จะเรียกว่าเป็นห้องนอนของผมกับรินโกะก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็นอนด้วยกันที่นี่
โอ้
สอง คนเท่านั้นเองอะนะครับ
ถึงจะเป็นห้องนอนแต่ก็ไม่มีผนังกั้น ใช้แค่ม่านกั้นแทนเท่านั้น เมื่อตัดประตูและผนังออกไปก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายไปได้หลายแสนเยน ห้องนอนนี้คุณสามีได้คำนวณอย่างละเอียดยิบดูแล้ว
คือในอนาคตเนี่ย อย่างเวลาที่ผมไม่อยู่บ้าน รินกะจังก็จะใช้ได้เอง แล้วมันก็จะง่ายด้วยนะครับ นี่ครับ
อืม
คือถ้าพูดถึงห้องเด็กแล้ว ถ้าเราจำกัด เอ่อ ที่เขาตายตัวมากเกินไป ในอนาคตก็อาจจะเอาไปใช้งานในทางที่ไม่ชอบ ใช่ครับ
ค่อนข้างคิดการไกลเผื่อไว้เลยนะคะ
คืออย่างงี้ครับก็เป็นเด็กผู้หญิงด้วยอะนะครับก็ต้องคิดเผื่อไว้มากหน่อยนะครับ
โอ้ดีจังเลยอะ อืม
ก็จะบอกว่าต่อไปที่นี่ก็จะยกให้เป็นของพวกเรา อดทนกันหน่อย อะไรแบบนั้นน่ะครับ
<laughs> ดูเหมือนจะติดกับดักยังไงไม่รู้นะคะเนี่ย
ครับๆๆประมาณครับ
เมื่อขึ้นไปชั้นสี่โดยบันไดซึ่งทำเป็นทรงเฉียงจากทิศใต้ไปยังทิศเหนือ
พอเฉียงขึ้นไปแล้วเนี่ยโอ้ขอบคุณค่ะว้าว
ครับมาแล้ว
กว้างสว่างมากด้วยอะ
ใช่ ก็ต้องบอกว่ากว้างมากครับ ที่นี่ก็
โอ้เป็นพื้นที่แบบนี้นี่เอง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นห้องนั่งเล่นและห้องอาหารซึ่งมีความสูงของเพดานถึงสามเมตรทำให้ดูกว้างมากเป็นการออกแบบผสมผสานการใช้สีขาวและสีดำ
โอ้ที่นี่ดูเหมือนจะมีแสงเข้ามาค่อนข้างดีเลยนะคะ
ครับที่นี่ก็จะดูสว่างที่สุดเลยในบ้านนี้อะนะครับนะ
อืม
บ้านหลังนี้หลังคาทางตึกฝั่งทิศใต้จะดูเตี้ยกว่าเล็กน้อย จึงทำให้แสงสามารถเข้ามาทางห้องนั่งเล่นได้มากกว่า
ที่นี่เป็นห้องครัวว้าว
อืม
เป็นห้องครัวที่ดูภูมิฐานมากๆเลยด้วย
เป็นห้องครัวที่ดูภูมิฐานแต่ทำไมถึงเป็นทรงเฉียง นอกจากนี้ของพวกนี้ก็ยังเป็นทรงเฉียง เมืองนิชิโนมิยะจังหวัดเฮียวโก บ้านของคุณอิโนอุเอะจะดูเหมือนเป็นกล่องสีขาวที่ถูกผ่าแบ่งกลางออกเป็นสองส่วน ที่ห้องนั่งเล่นมีขนาดกว้าง
โอ้โฮห้องครัวนี่ดูภูมิฐานมากเลยนะคะใหญ่มาก
ภูมิฐานมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดูจากโอ๊กซังที่มีรูปร่างเล็กแล้วค่อนข้างดูใหญ่มากเลยอะค่ะ
เอ่อก็ใช่ครับก็เป็นไปได้ครับ
คิทเช่นเคาน์เตอร์ถูกจัดเตรียมให้ตามความปรารถนาอย่างแรงกล้าของคุณภรรยาที่ไม่อาจต่อรองได้ ประกอบด้วย ไอ เอช ชนิดสามหัว ซิงค์ขนาดกว้างรวมถึงตู้เก็บภาชนะ รวมราคาแล้วก็
คือ แหม ในเรื่องราคาถ้าถูกกว่านี้สักหน่อยก็คงจะดีมากอะนะครับ
<chuckles>
ตอนนี้ก็แพงไปนิดครับ
มาจากความปรารถนาอันแรงกล้า
คือไม่ว่ายังไงก็ไม่สามารถต่อรองได้ไม่ว่าจะพูดยังไง
<chuckles> อืม
บรรยากาศก็ดูร้อนขึ้นมาทุกที
เป็นห้องครัวที่น่าอิจฉามากจริงๆ แต่ถ้าดูดีๆแล้วจะเห็นว่าเป็นแนวเฉียง ถ้าไม่มองให้ดีแล้วก็จะดูเหมือนกับว่ามันวางเบี้ยว ที่จริงแล้วห้องครัวจะดูผสมผสานเข้ากันได้ดีกับบันไดแนวเฉียง จัดว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด เพราะเป็นตำแหน่งที่ถ้ามองไปด้านล่าง ก็จะสามารถมองเห็นอิริยาบถเด็กๆได้ และถ้ามองขึ้นไป ก็เป็นตำแหน่งที่สามารถมองเห็นท้องฟ้าได้พอดี ดังนั้นเมื่อผสมผสานกับห้องครัวที่ตั้งในแนวเฉียงด้วยแล้ว รวมถึงชั้นวางของด้านหลังก็เป็นทรงเฉียง
แบบนี้ตรงมุมก็วางอะไรไม่ได้สิคะ
คือมันก็พอจะวางชีสเค้กที่เอ่อตัดเป็นชิ้นแบ่งได้บ้างอะนะครับพอได้อยู่
<chuckles> ไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ
<laughs> ครับๆ
เนื่องจากเป็นทรงเฉียงจึงเป็นชั้นที่วางจัดเก็บได้ยาก คุณสามีจึงวัดขนาดและหาซื้อกล่องขนาดพอดีจากอีเกียมาไว้ให้เป็นที่เก็บของให้
โอ้โฮ ดูเป็นคนเจ้าระเบียบเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ คืออย่างงี้ครับอะไรที่ไม่เป็นระเบียบเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยชอบอะนะครับ
อืม
ด้วยความเป็นคนเจ้าระเบียบของคุณสามี แม้ในที่เช่นนี้ก็ไม่ละเว้น
ตรงนี้เนี่ยเป็นประตูแค่บานเดียวใช่ไหมคะ?
เออ ใช่ครับคือว่าผมก็ลดค่าใช้จ่ายตรงประตูนี้ด้วยนะครับคือถ้าเราทำสองบานก็เท่ากับต้องใช้เงินอ่าทำทั้งสองบานก็เลยลดเหลือแค่บานเดียวมันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ
อืม
ด้วยความที่คุณสามีคำนวณอย่างถี่ถ้วน จึงทำให้สามารถสร้างบ้านขึ้นมาอยู่ในงบประมาณได้สำเร็จ ซึ่งคุณสามีเองต้องคำนวณถึงขนาดนี้ และคุณสามียังช่วยทำบัญชีครัวเรือนให้ด้วย
ค่ะ เขาก็ช่วยทำพวกบัญชีครัวเรือนให้
โอ้บัญชีครัวเรือนเหรอคะ?
ค่ะเขาขยันมาก
คือก็ต้องบอกว่าเอ่องบประมาณที่ใช้ในครัวเรือนทั้งหมดผมเป็นคนทำเองเลยก็ว่าได้นะครับ
เอ๊ะ
การทำบัญชีครัวเรือนนั้นค่อนข้างเป็นเรื่องที่ยากเอาการ แต่อาวุธลับของคุณสามีก็คือสิ่งนี้ การใช้มือถือถ่ายใบเสร็จไว้ จากนั้นแอปพลิเคชันในเครื่องก็จะอ่านชื่อร้านสินค้าราคา รวมทั้งค่าอาหารและของใช้ประจำวัน และสรุปรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด แยกตามหัวข้อให้โดยอัตโนมัติ
โอ้ งั้นเวลาที่จะซื้อของที่ไม่อยากให้สามีรู้จะทำยังไงเหรอคะ ฮะ?
ก็ทิ้งใบเสร็จนั้นไปเสีย <chuckles> หมดเรื่องค่ะ
<laughs>
แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ credit card ซื้อนะครับตรวจดูจากสลิปแจ้งหนี้ก็รู้แล้วนะครับ
ว้าวถ้าแบบนี้ก็ดูเข้มงวดไปหน่อยนะคะ
ครับ
น่ากลัวจั
ค่ะ
<chuckles>
ง
คุณสามีจะช่วยคำนวณค่าใช้จ่ายในบ้านและคอยควบคุมอย่างเข้มงวด คิดดูแล้วก็น่าอิจฉาจังเลยนะคะ คุณมิฟุเนะ
แหมคุณสามีนี่เข้มงวดแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะเนี่ย
แหม่ก็เยี่ยมมากเลยนะ
ของบ้านฉันเองนะ ทุกเรื่องก็ยกให้เป็นหน้าที่ของคุณจอชเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เอ่อค่ะ
อา
ค่ะ
ไม่ว่าท้ายสุดแล้วฉันจะเป็นคนจัดการก็ตาม
อ้อ
แต่สามีก็จะรู้รายละเอียดการใช้เงินทั้งหมดค่ะ
แหมอาจจะใช้เงินในบัญชีหมดไปแล้วก็ได้
อืม
อ๋อไม่นะคะ
ชอุ๊ย
เออก็ถ้าเธอคอยควบคุมดูแลแล้วล่ะก็มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนี่นะเพราะงั้นก็เลยไม่ทำ
ทำไงดีล่ะคะ แล้วคุณมัตสึโอะล่ะคะ
เออของผมก็ทำอยู่นะ
ก็น่าจะเป็นแบบ
อ๋อ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโอ๊กซังมักจะทำกันเอง
นั้น
อ๋อแหมเหรอคะ
นั่นแหละนะเออว่าแต่แอปพลิเคชันแบบนี้ช่วยได้สะดวกมากขึ้นเลยนะอ่าน
อ๋อ
ค่ะ
ส สรุปตัวเองให้ทั้งหมดไอ้พวกตัวเลขแบบนั้น
อ้อๆ โอ๊ยอย่างเมื่อกี้เห็นสรุปเป็นรายเดือนรายสัปดาห์ให้ด้วยนะคะ
อืม ทำออกมาเป็นกราฟให้เลย
ค่ะ ก็
โอ้
ด้วย
ทำให้ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ดีจริงๆค่ะ
โอ้แบบนี้มันก็ดีอะนะ
ว้าว
แต่ว่าสำหรับคุณสามีท่านนี้แล้วนะคะ
เออ
จะทำแบบนี้แล้วก็คอยควบคุมการใช้เงินอย่างเข้มงวดเสียด้วยสิคะ
อ้อ
ในขณะที่เป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายประจำวันให้กับอกสั่งด้วยแล้วนั้น ก็ยังทำงานบ้านช่วยเลี้ยงดูลูกให้ด้วย
เออ อืม
แล้วก็ส่วนที่เป็นเงินเดือนนั้นยังมีเงินเผื่อใช้สอยให้กับ
อืม
เออ
ภรรยาไว้ใช้อีกด้วย ตายไปหาที่ไหนได้
โอ้
ก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่
อยากได้สักคนค่ะ
อืมนั่นสิ
แล้วอะนะ ต้องทำแบบนี้นี่แหละที่สามารถแบ่งแยกหน้าที่ของทั้งคู่ได้นะยังไงก็ช่วยให้ออกไปทำงานนอกบ้านได้อย่างวางใจด้วย
อืม ค่ะ
และไม่ต้องมาคอยพูดเรื่องแบ่งแยกเรื่องที่ว่าใครรายได้
อืม ค่ะ
ไม่เลย
ใครแบบนั้น
ใช่
นะคะ พูดกันได้อย่างสบายใจเลยว่า
อืม
นี่ไม่ใช่เงินพื้เผื่อค่ะใช้สอย
เป็นงานที่ดู เชิงสร้างสรรค์ดี
อืมๆ
เออ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เป็นเงินเดือนนะคะ เอาละค่ะมาดูแบบแปลนพื้นที่ชั้นสองกันเลยดีกว่า พอขึ้นมาจากชั้นหนึ่งทางบันไดนี้นะคะ จากนั้นก็ตรงผ่านไปแล้วขึ้นบันไดที่เป็นแนวเฉียงขึ้นไป ตรงนั้นจะพบกับครัวขนาดกว้าง
อืม ๆ
แล้วก็เป็นเพราะขึ้นจากบันไดแนวเฉียงด้วย ก็เลยทำให้มองเห็นเป็นพื้นที่ขนาดกว้างมากจริงๆเลยแล้วค่ะเนี่ย
ถ้าทั้งหมดเป็นสี่เหลี่ยมและตรงๆไปหมดมันก็ดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่อะนะเออ
แล้วต้องมีเรื่อยๆหน่อยค่ะ
มันก็ดูเหมือนกับการค้นหานั่นแหละ อย่างของสวยงามแปลกใหม่เกินความคาดหมายดูแล้วไม่น่าเบื่ออะไรแบบเนี้ย
อืม
ค่ะใช่
คงจะเข้าใจใช่ไหมล่ะ
เข้าใจค่ะ
แต่
เออ
ทางฉันกลับคิดว่าถ้าได้อาศัยอยู่ในบ้านนี้ซึ่งมีแนวเฉียงด้วยนั้น
ๆเฉียง
อาจจะเดินผ่านส่วนที่แคบไม่ได้เช่นอย่างตอนอ้วนแล้วจะทำยังไงอะ
อา โอ๊ย อะไรไงอะ
ก็ต้องเขม่าอึ๊บเข้าไป
โอ้ใช่
อึ๊บ
แบบ
โอ้มี
ค่ะ
กระทันหันน่ะ
อึ๊บเนี่ยถึงตอนนั้นก็ตัดออกเลย
<laughs> เออทางนี้
<chuckles> มันจะ
อืมๆ
ฉันคงไม่อยากตัดออกแน่
อ้อ
การที่มีความสูงของบ้านที่เหลื่อมกันนั้น อย่างตรงส่วนนี้กลับทำให้กลายเป็นพื้นที่ที่ให้ความรู้สึกที่ดีเลยทีเดียว
โอ้ขึ้นข้างบนเหรอคะตรงนี้คือพื้นที่ส่วนที่อยู่ระหว่างตึกสองตึกใช่หรือเปล่าอะ
ครับ อ๋อถูกต้องแล้วครับใช่เลยครับนี่แหละครับ
เออเนาะ โอ้ว้าว
ครับ
โอ้ราวกับเอ๊ะโอ๊ยออกมาในที่ที่สุดยอดมากๆเลยนะคะเอ๊ะตรงนี้ยิ่งสุดยอดไปใหญ่เลยอะ
หือ อ้อครับ
Terrace
คืออย่างงี้ครับ อ่า Terrace บนหลังคานี้
เทเรสบนหลังคานี้เกิดจากส่วนเหลื่อมของตึกสองที่มีความสูงกว่า เพื่อให้แสงส่งลงมาได้ถึง ถูกห้อมล้อมด้วยกำแพง จึงไม่สามารถมองเห็นจากภายนอกได้ จึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะมากกับการใช้ตากผ้า
พื้นที่ด้านล่างเนี่ยดูสวยดีอะ
เอ่อทั้งหมดนี้ก็ใช่ครับนี่แหละครับ ถูกต้องเลยเนาะ ตรงนี้ด้วยครับ
อืม อีเกีย
<laughs> ใช่ๆ
<laughs>
ๆ
ซื้อมาจากอีเกีย จากนั้นก็ช่วยกันปูดาดฟ้านี้กันเอง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับการใช้ไม้ทำแล้วก็สามารถช่วยลดต้นทุนลงไปได้ สองถึงสาม แสนเยน ไปต่อกันที่ชั้นหนึ่ง ตึกทางใต้ที่อยู่ด้านหลังของประตูทางเข้า
อืม
โอ้ที่นี่คือห้องน้ำสินะคะ
อ๋อถูกต้อง เก่งมากครับ เป็นห้องน้ำครับ
โอ้ค่ะ
เพื่อให้ความสูงของหลังคามีความเหลื่อมกัน ชั้นที่หนึ่งจึงมีความสูงเพียงแค่นี้
ห้องอาบน้ำทางนี้ทำเป็นห้องกระจกด้วยอะ
ใช่ครับใช่ครับ อือฮึ ๆ
ขอดูหน่อยนะคะโอ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
้ ก็ดูกว้างพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ครับก็จะ ครับ ก็กว้างพอสมควร
โอ้สามารถมองเห็นด้านนอกได้เลยด้วยอะ
ครับ ปลอดโปร่งโล่งสบายครับครับ
โอ้ค่ะ
ตอนนี้ครับ ครับเห็น
โอ้ได้อารมณ์ประมาณนี้เลยอะ
ครับปลอดโปร่งเลยครับ
ห้องอาบน้ำที่เปิดโล่งให้เห็นสวนที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองตึกอย่างโดดเด่น และยังมองเห็นห้องที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของสวนได้โดยบังเอิญ นั่นก็คือห้องนอนของคุณพัญญากับนีน่าจัง
แม่สุดยอด
ครับ
โอ้ยตรงนี้ก็ยังมีอีกอะโอ้
ครับ
เข้าไปได้ไหมคะ
ๆเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
เออที่นี่ก็ยังมีนี่ด้วยอะ
อันนี้ตู้เย็น ไม่ใช่ครับ ที่เก็บเสื้อผ้าครับ <chuckles> ครับผม <chuckles>
อ๋อค่ะ สุดยอดเลยอะจัดเก็บได้เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ๆ
เป็นที่เก็บเสื้อผ้าทุกชนิดของทุกคนในบ้าน
ที่จริงแล้วอยากจะบอกว่า ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ซักผ้าของ ของเราอะนะครับ
เออ ที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับๆ
เออ แต่ว่า
อยากเห็นเครื่องซักผ้าไหมครับเดี๋ยว
ฮะ โอ้อยากสิคะ
เดี๋ยวมี
อยู่ตรงไหนอะ
อ่าไปชี้ๆ ลูก ชี้ให้พี่เขาดูลูกนี่ไงครับ
อ๋ออะไรเนี่ยโอ้
นี่นะครับ
โอ้โฮ เห็นแล้วนี่อยู่หลังประตู
อะไรล่ะครับเครื่องซักผ้านี่แหละครับ ครับ
โอ้แบบนี้นี่เอง
เครื่องซักผ้า พอเปิดออกก็จะเห็นว่ามันซ่อนอยู่ครับ หลบซ่อนอยู่ในนี้ครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้ว
อืม
แต่ระหว่างที่ซักผ้าอยู่นั้น บ่อยครั้งที่มักจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น ต้องคอยระวัง
เออ ตรงนี้เป็นบริเวณซักล้างไม่ใช่เหรอคะ
อือฮึ
แล้วตากที่ไหนอะ
ก็ตากเหรอคะ ข้างบนค่ะ
ค่ะ โอ้
ง ต้องไปข้างบนค่ะ
ข้างบนนะคะ
ค่ะ
ทุกวันเวลาที่จะนำผ้าซักไปตาก ต้องนำขึ้นไปตากบนดาดฟ้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ลำบากมาก และคุณสามีไม่ได้คำนวณเผื่อไว้สำหรับเรื่องนี้ด้วย
แหมแค่เรื่องนี้แหละนะที่ลำบากมากอะจริงไหม
ใช่เพราะความเปียกชื้นที่อยู่ในผ้าซักจำนวนมากนะเวลายกขึ้นไปมันคงหนักมากน่า
อืม
ก็หนักอะสิ
ดู
นั่นสินะ
คะ
อืมกล้าม
คะแล้วก็ต้องใช้แรง
โอ้
ขึ้นเลย
ขนไปอีกอะนะคะ
ใช
ค่ะ
่
พูดถึงถูกปิดไว้แบบนี้มองไม่เห็นพวกชุดชั้นในก็ดีเหมือนกันนะคะยิ่งเป็นเด็กผู้หญิงด้วยแล้วแล้วก็ดีค่ะ
อืม อา นั่นน่ะสินะ ทั้งรินกะจัง นีน่าจัง
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยนะ
ใช่เอาละค่ะ
เออ
งั้นมาดูกันว่าผลจากที่บ้านหลังนี้สร้างลดนั่นลดนี่เพื่อลดต้นทุนแล้วผลจะเป็นยังไงบ้าง แน่ รวมสองตึกในหนึ่งหลังค่าก่อสร้างอยู่ที่ยี่สิบล้านเยน
นั่น โอ้ก็ผลจากการกลับมาคำนวณทุกครั้งเนี่ยนะ
งบประมาณลงตัวเป๊ะๆค่ะ
แบบอืม
ค่ะ
สุดยอดนะ เป็นนักคำนวณนี่
อืมนั่นสิ
<chuckles> ใช่ค่ะ
นะก็
คะ
จริงๆเลย
คำนวณออกมาเป๊ะเลย
ทีนี้เราก็มาดูคำถามจากทางบ้านดีกว่านะคะ
<chuckles>
ที่คุณสามีช่วยคำนวณให้อย่างพิถีพิถันก็เริ่มเลยนะคะ
ครับ โอ้
ที่ด้านหลังห้องครัวนี้ คุณสามีได้คำนวณเผื่อไว้สำหรับหนึ่งอย่าง
ครับ
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูตรงนี้ค่ะ
ฮะ
ห้องนี้คิดว่าเป็นห้องสำหรับทำอะไรกันนะ
อะไรล่ะเอ๊ะ
นั่นน่ะสิ ด้านหลังของห้องครัวตรงนี้ขอบอกพื้นที่ทั้งหมดบริเวณที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ
มันอะไร เอ๊ะ อา
ส่วนตรงด้านนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตู้เก็บอุปกรณ์อาหารต่างๆแล้วยังมีตู้เย็นๆอยู่ตรงนี้อีกด้วย
อืมๆใช่ ใกล้ ๆมุมสี่เหลี่ยมตรงนั้นใช่ไหมนั่นน่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็น่าจะวางของขนาดใหญ่ ๆ ได้นั่นแหละนะเออเอาไปวาง
สิ่งนี้คุณสามีได้คำนวณเตรียมไว้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
หือ
ค่ะ
เครื่องอาบแดดหรือเปล่าคะ
ว้าย
เออ
จริงหรือเปล่านะ
ไม่ใช่งั้นเหรอคือว่าที่
เออ
อืม
บ้านฉันก่อนหน้านี้สามีก็มีนะคะเครื่องอาบแดดเนี่ย
เหรอ มันจะเข้าไปพอเหรอ?
แต่เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆทำออกมาก็ขนาดบางลงนะคะ
นั่นน่ะสิ
อ้อ
เหรอ
สามีเป็นคนผิวขาวนะคะ
อ้อ
ขาวจั๊วะเลยใช่ไหม
ก็เลยอยากดูคล้ำบ้าง
อืม
พอขึ้นไปยืนบนเวทีแล้วก็จะได้ดูมีราศีเปล่งประกายขึ้นมา
อ๋อ
อืม
บ้างนะคะ
โอ้โฮ
ครับ
โอ้
เป็น
อุ๊ยดูเหมือนจะมีประตูด้วยอะ
โอ๊ยอยากเข้าใช่ไหมครับ เชิญนะครับ
ค่ะค่ะขอเปิดหน่อยนะคะ
เชิญนะครับเอาเลยครับ เสียขนาดนี้แล้ว
ขออนุญาตนะคะ
เชิญเลยครับ
เฮ้ยอะไรคะเนี่ย
ฮะ
สิ่งที่อยู่ด้านหลังห้องครัวนั้นก็คือ ห้องน้ำ
อืม
สิ่งที่อยู่ด้านหลังห้องครัวคือห้องน้ำ
อืม
สิ่งที่อยู่ด้านหลังห้องครัวคือห้องน้ำ
โอ้ ห้องน้ำที่ด้านล่างนี่ก็มีเหรอคะแล้วทำไมถึงทำห้องน้ำไว้ที่นี่ล่ะคะ
ครับ อืม อา คือจริง ๆ แล้วเนี่ยก็กะว่าเรามีลูกสาวเล็ก ๆ สอง คนอะนะครับ ก็ไม่อยากให้มีปัญหานะครับ โตขึ้นก็เลยมีมาทุกที่แหละครับ นะครับ ก็เลยพอโตขึ้นเด็กผู้หญิงด้วยก็จะได้อยู่ใกล้ ๆ ห้องน้ำเอาไว้อะนะครับ ก็จะ
โอ้เผื่อใช้แต่งหน้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อาเก่งมากครับ เก่งมากครับ เข้าใจกันดีเลยนะครับ คือแต่งตัวผมเองก็เป็นคนชอบเข้าห้องน้ำนะครับ
<chuckles>
นะครับ เห็นห้องน้ำไม่ได้ก็ต้องเข้าห้องน้ำเหมือนกันครับ ก็ถือเป็นห้องน้ำส่วนตัวเผื่อไว้ในอนาคตลูก
<chuckles>
ๆ จะได้สะดวกด้วย แล้วผมก็ชอบอยู่ในห้องน้ำด้วยครับ
โอ้โฮดูจะเป็นการคำนวณเผื่อเกินไปหรือคิดมากเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ยฮะ
เผื่อไว้ครับครับครับ ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ ก็ถือว่าเราก็รอบคอบเอาไว้ก่อนอะนะครับ
โอ้
ก็อนาคตอะนะครับ นะครับ ก็ ก็คิดไกล
โอ้จริงเหรอ
ๆ จะได้ไม่ต้องทำเยอะอะนะครับ
แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วที่นี่ก็อาจจะกลายเป็นของลูกสาวทั้งสองคนก็ได้ที่ห้องครัวอันกว้างขวางนี้คุณพัญญากับรินกะจังกำลังยืนเรียงกันเพื่อช่วยกันเตรียมอาหารเย็นอยู่
แฮมเบอร์เกอร์เลยนะเนี่ยนะ
อืมดูน่าจะใช่นะ
อวบอิ่มจังเลยนะคะ
ครับ เฉยอยู่ทำไมครับ ทานเลยครับ
ค่ะ ทานอะไรนะค
ทานเลยครับทานเลยครับ
ทานแล้วนะคะ
ะ
อืม นะครับ เหมือนหิว
อืม
อืม
อร่อยอะ
ครับ
อืมเป็นโอ๊ยอร่อยมากเป็นรสชาติแบบเต็มคำเลยค่ะรสชาติแบบครอบครัวเลยด้วยอะ
ฮะ อืม
อืมช่วยทำบ่อยหรือเปล่าจ๊ะ
บางครั้ง
ครับบางครั้งก็ช่วยครับ
เออบางครั้งเหรอ
บางครั้งก็ไม่อะนะครับ
อืมพูดถึงเด็กผู้หญิงแล้วเนี่ยมีเรื่องสนุกๆให้ทำเยอะเลยนะคะ
ฮะ อ๋อครับเออ
อืมก็นั่นสิคะ <chuckles>
บ้านที่คุณสามีได้คำนวณด้วยความใส่ใจนั้นแต่ว่ายังมีบางเรื่องที่คุณพัญญายังรู้สึกเป็นห่วงอยู่
ก็น่าจะเป็นเรื่องผ้าม่านของห้องเด็กนะคะถ้าเขาโตขึ้นก็น่าจะบอกว่าไม่ชอบอยู่เหมือนกันก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
คือถ้าไม่ชอบจริง ๆ
<chuckles>
ก็จะบอกว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรลูก ออกไปอยู่ข้างนอกเลยลูกนะออกไปข้างนอกเลย
<chuckles> เออก็ตลกค่ะก็พูดเล่นค่ะ
โอ๊ยยังไงก็ต้องร้องไห้นะคะ
<chuckles> อาจริงๆ ครับ <laughs> ครับ <chuckles>
แล้วก็บอกว่าอย่าออกไปไหนต่างหากอะ
ครับ ๆเอ่อ คงไม่ได้เป็นไปตามที่คำนวณเอาไว้ทั้งหมดหรอกครับ
<chuckles>
ก็มีพลาดบ้าง <chuckles>
จากการคำนวณไม่ว่าจะเป็นไปตามที่คำนวณได้หรือไม่นั้นคุณสามีเองก็ยังคงมีความสุขกับการได้คำนวณแก้ไขเป็นครั้งคราวไป
คำพูดตอนท้ายนี่ดีจังเลยนะคะ
อืม ยังไงก็ไม่ตรงกับที่คำนวณไว้อยู่แล้วล่ะนะในโลกใบนี้ไม่มีใครคำนวณอะไรไว้ตรงไปเสมอหรอกนะเพราะเรื่องของอนาคตไม่มีใครอย่างรู้ได้เพราะแบ
ค่ะ อืม
<chuckles>
บนี้ชีวิตมีรสชาติ
อืมพ่อในสมัยก่อนมันจะพูดแบบ
ค่ะ
อ่า
นี้แหละนะคะ <chuckles>
ก็สำหรับผมแล้วเห็นด้วยเรื่องห้องน้ำนะเห็นด้วยมาก
อ้าวห้องน้ำเห็นด้วยเหรอคะ?
มันเป็นเรื่องสำคัญ
อืมนั่นสิ
อ๋อมันจำเป็นอย่างยิ่ง
นะอย่างยิ่ง
อืม
เหมือนกันนะคะ เพราะอย่างงั้นถึงบอกว่า
อืม
ผมเป็นคนนั่งห้องน้ำนาน อยากจะเข้าไปนั่งช้า ๆ ตามสบาย เลยสร้างเอาไว้ตรงหลังห้องครัว
อืม คือแต่ว่าตอนเข้ากับตอนออกมันต่างกันนะหมุนเวียนอยู่ภายในห้องเดียวกันแบบนั้นเนี่ยนะ
อืม ก็นั่นน่ะสิคะ
อืม
ว่าแต่ว่านะคะ ทั้งหมดดูเป็นสีขาวไปหมดเลย
อืม
จะพูดว่าไงดีนะให้ผลของแสงสะท้อนได้ดี
อืม
โอ๊กซังก็ดูสวยขึ้นด้วยนะคะ
อ่า
อือฮึ
ฉันคิดมาตลอดเลยค่ะว่านี่คือข้อดีด้วย
แบบนี้ก็ไม่ต้องใช้เครื่องอาบแดดแล้วสิ
ค่ะ <laughs>
เพราะมีแสงส่องตลอดเวลา
<laughs> นั่นสินะคะ
นั่น
เลยนี่
ถูกต้อง
น่ะสิคะ <chuckles>
บ้านสไตล์ญี่ปุ่นในตอนต่อไป พบกับคู่สามีภรรยาวัย ห้าสิบ ปี ที่รีบเกษียณตัวเองออกมาสร้างบ้านเพื่อเปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆ ด้วยงบประมาณรวม ยี่สิบ ล้านเยน จึงหาวิธีลดต้นทุนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อสร้างฝันให้เป็นจริง
โอ้ยเห็นตัวหนังสือด้วยนะคะ เป็นการใช้แบบเปลือยเลยด้วยอะ
ธุรกิจร้านกาแฟในช่วงเริ่มต้นสร้างความสับสนให้อย่างต่อเนื่อง ชีวิตในช่วงที่สองนี้จึงเหมือนเรือที่ออกท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำ
ท่านใดรู้จักบ้านสวยๆช่วยกันแนะนำเข้ามาด้วยนะครับใช่ชุบ
เรารอท่านอยู่นะคะ